โอ้โหนะครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูไอเดียการสร้างอาชีพนะครับ ผลิตภัณฑ์นะครับไร่อ้อยนะครับ วันนี้ผมมาคุยกับเกษตรกรตัวจริงนะครับ ในไร่อ้อยนะครับ1ไร่นะจะสามารถ ผลิตปลูกไร่อ้อยได้จำนวน 10 ตันหรือ 10,000 กิโลนะแล้วถ้า 10,000 กิโลเนี้ยเราเอาไปขายเข้า โรงงานอุตสาหกรรมที่ผลิตน้ำตาลนะก็จะได้เงินอยู่ประมาณ 10,000 บาทนะครับแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวผมพามาดูกับเกษตรกรตัวจริงนะครับที่ไร่สุขพ่วงนะครับคุณพรนะเขาสามารถ แปรรูปสินค้านะจากไร่หนึ่งสามารถทำเงินได้ 10,000 บาทนะครับเป็น 1 ล้านบาทนะครับก็ขั้นตอนที่เราจะทำน้ำอ้อยไซรัปตอนแรกนะเราก็ต้องมาตัดต้นอ้อยก่อน ติดโคนมากที่สุดนะ
เองมันลงมาก็ได้นั่นแหละถูกต้อง
เฮ้ย โอ้ยนี่นะ อือหือ นี่ไงได้ละ แล้วพอเราตัดต้นอ้อยเสร็จเดี๋ยวเราไปคั้นน้ำอ้อย
คันน้ำ
หลังจากที่เราไปตัดอ้อยกันแล้วนะขั้นตอนต่อไปก็ ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะพี่
อันนี้มีดขูดอ้อยครับผม
อ๋อหลังจากที่เราตัดอ้อยไปแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็มาขูดอ้อยพอขูดอ้อยเสร็จเดี๋ยวเราก็ต้องมาคั้นน้ำกันต่อ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับโอเค
นะ ขยับมาข้อต่อไป
โอ้ยดูดิ เนี่ย โอ้ยคั้นละเอียดจนได้น้ำอย่างนี้เลยนะ โอ้เยอะนะเยอะนะ
แห้งเลยจากชามแห้งเลย
เออนะเนี่ยได้น้ำอ้อยสดละ กินนิดเดียว เดี๋ยวชิมน้ำอ้อยหน่อยนะครับ รสชาติหวานมากเลยนะ เนี่ยตัดอ้อยมาแป๊บเดียวนี่ปุ๊บได้น้ำอ้อยละสดชื่น นะครับโอเค นี่พี่พอดเขาพามาดูนะ อันนี้คืออะไรอ่ะพอด
เตาชีวมวลหรือเตาตาลเป็นเตาของคนโบราณสมัยก่อนที่เขา ทำน้ำตาลนะ
โอ้โหวิธีการลดรายได้แบบภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับอันนี้พี่พอดเขาพามาดูนะครับอย่างอันนี้เขาต้องเคี่ยวน้ำตาลวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงนะครับปกติแล้วใช้ถังแก๊ส LPG เนี่ยวันหนึ่งต้องใช้ประมาณ3ถังถังก็ประมาณ400กว่าบาท500ก็ตกวันละ 1,500 นะครับอันนี้กลายเป็นว่าเราเปลี่ยนจากเตาถังแก๊ส LPG นะเป็นเปลี่ยนเป็นใช้
เตาชีวมวล
เตาชีวมวลนะเตาชีวมวลก็จะใช้ไม้ไผ่เป็นฟืนถูกไหมไม้ไผ่เป็นฟืนเนี่ยมันก็สามารถเก็บกันได้ทั่วไปในแถวๆนี้อยู่แล้วเราสามารถอัดเตาเข้าไปในนี้นะครับแล้วอันนี้เราเคี่ยวน้ำตาลถูกไหมน้ำตาลอ้อยเคี่ยววันหนึ่งต้องใช้ประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนี้ย เตาไม้ไผ่จากด้านหลังตรงนู้นอ่ะก็จะสอดมาถึงตรงนี้นะครับวันหนึ่ง 4-5 ชั่วโมงก็ประหยัดแก๊ส LPG ไปได้เยอะเลยวันหนึ่ง วันละ 1,500 ละนะครับเดี๋ยว step ต่อไปเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าขั้นตอนการทำเป็นยังไงบ้างแล้วก็รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับมีนี่คืออะไรครับที่มันเป็นฟองๆเนี่ย
เขาเรียกว่าเป็นแว็กมันหรือไข่มัน
อ๋อแล้วใช้ได้ปะ
จริงๆแล้วมันมีประโยชน์มากในอุตสาหกรรมเครื่องสำอาง
หรอ ทำไมมันมีประโยชน์
แว็กอ้อยหรือไข่อ้อยหรือว่าอ้อย butter มันคือหนึ่งใน by-product ที่มีมูลค่าสูงในอุตสาหกรรมอ้อย
อ๋อ นี่มีสารตั้งต้นในการผลิตเครื่องสำอางด้วยนะไข่อ้อยจะเป็นที่นิยมที่สำคัญมากในการไปผลิตเครื่องสำอาง
มันเป็นผลพลอยได้จากการทำน้ำตาลเกษตรกรชาวไร่อ้อยมันก็ มีหลายประเภท
อืม
ประเภทแรกก็คือปลูกอ้อยเพื่อส่งอุตสาหกรรม
อืม
น้ำตาล
อืม
อีกประเภทหนึ่งก็อาจจะเป็นปลูกอ้อยเพื่อคั้นน้ำขาย
อืม
แต่เพราะเนี่ยเป็นประเภทปลูกอ้อยแล้วก็อ้อยมาแปรรูปเป็นน้ำตาลแบบ homemade
อืม
ปกติแล้วชาวไร่อ้อยเนี่ยปลูกอ้อย1ไร่เนี่ยจะได้ประมาณโดยเฉลี่ยเนี่ยจะได้ประมาณ10ตันต่อไร่
อืม
10ตันต่อไร่เนี่ยตันละ 1,000 บาทก็ตกกิโลละบาท
อืม
ใช่ไหมครับ
ใช่
กิโลละบาท ไร่หนึ่ง10ตันก็ได้ประมาณ 10,000 บาทต่อไร่ต่อปี
อืมอืม
10,000 บาทนี่คือสุทธินะยังไม่ได้หักต้นทุนนะเอาความคิดง่ายๆแล้วกัน
อืมอืม
อ้อย1ตัน10ตันเนี่ยต่อไร่เนี่ย จะมีอ้อยอยู่ประมาณ10,000 ลำ
อืม
10,000 ลำตีว่าลำละกิโล
อืม อืม
นะ10,000 ลำเนี่ยอ้อย1ลำเนี่ยจะสามารถคั้นน้ำอ้อยได้ประมาณลิตรนึง
อืม
ลิตรนึง น้ำอ้อยลิตรหนึ่งเนี่ยถ้าเราคิดง่ายๆนะเราใส่ขวดขายขวดละสัก20 บาท
อืม
เราก็ได้100 บาทถูกต้องไหมแต่ถ้าเราอ้อย1ลำเนี่ยไปขายให้กับอุตสาหกรรมน้ำตาลเนี่ยเราได้บาทเดียว
อืม ใช่ <laughs> ใช่ใช่ใช่
ใช่ป่ะ นั่นหมายความว่ามันคือ 100 เท่า
100 เท่า ใช่100เท่า
มันคือ100 เท่า
ใช่
ปกติแล้วอ้อยเนี่ย หนึ่งคั้นมาเป็นขวดถ้ากินไม่หมดวันเดียวมันบูด
อืม ใช่ใช่ใช่
มันเสีย
เออใช่
มันมีอายุแค่24 ชั่วโมง
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่
นี่ ถ้าเราจะทำยังไงให้ของที่มันวันเดียวเสียนะให้สักปีนึงเสีย
อืม อืม
ใช่ป่ะ
อืม
คือถ้าวันนี้ไม่มีลูกค้าก็ไม่เป็นไร
อืมอืมอืม
รออีก 365 วัน
อืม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 ใช่
ใช่ป่ะ อีก365 วันเนี่ยใครจะมาก็เป็นลูกค้าเราได้
อืมอืมอืม
ของไม่เสียใช่ป่ะ
อืม
เราเลยเลือกกระบวนการที่เอามันมาแปรรูปเป็นน้ำตาล
อืม
อ้อย1ไร่ได้10 ตันเนี่ย เราสามารถคั้นเป็นน้ำอ้อยได้ประมาณ 60% ก็คือ6ตัน
อืม6 ตัน
6,000 ลิตรเนี่ยเราเอามาเคี่ยวในกระทะเนี่ย ผ่านความร้อนเนี่ยมันจะเหลือน้ำตาลเนี่ยอยู่ประมาณ
อืม อ่า
14% ก็คือ 1,400 ลิตร
อ่า1,400 ลิตร
1,400 ลิตรเนี่ยตอนนี้เราขายอยู่ลิตรละ500 บาท
อืม
ก็เอา 1,400 ลิตรคูณด้วย500ก็ได้ประมาณ 700,000
700,000จากถ้าเกษตรกร ไร่อ้อยปกติขายได้ไร่ละ10,000
สดเนี่ยได้ล้านหนึ่ง
รายขายสดได้ล้านหนึ่งแต่ถ้าเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้700,000
แต่ขายเมื่อไหร่ก็ได้
ใช่แต่ว่าอันนี้ขายเมื่อไหร่ก็ได้แต่ถ้าคั้นสดนี่คือมัน 24 ชั่วโมง
ต้องขายให้หมดในวันนั้น ใช่
โอ้ยก็เปลี่ยนเยอะนะ
ใช่